ส่วนตอนนี้ไม่ไม่พูดเรื่องนี้ไม่ได้เลย เพราะว่ากระแสดีมากพี่แจ๊ค
ต้องพูด
ค่ะ
อืม
ค่ะ เรื่องของเรื่องคือพนมนาคาของเราเนี่ยนะฟีเวอร์มากๆนะคะ มีการนำเสนอเรื่องราววัฒนธรรม ความเชื่อนะคะ เกี่ยวกับพญานาคเนี่ยนะคะ
ครับ
จนกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ
อา
คนดูละครนอกจากที่จะดูเนื้อเรื่องแล้วก็บอกว่าอุ๊ยอยากตามรอย ความเชื่อพญานาคในภาคอีสานด้วยเช่นเดียวกัน ล่าสุดของล่าสุด เมื่อเช้านี้ที่ผ่านมาเองคุณผู้ชมขามีการจัดงานแถลงข่าวละคร พนมนาคาช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ จับมือกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ครับ
หรือททท.ค่ะ ส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคอีสาน จัดทำโครงการตามรอยพญานาคศรัทธานำทาง เส้นทางนำเที่ย
โอ
อ๋อตามรอย
ว
๊ยอยาก
นี้
เรียก
ไปด้วย
เลย
เรียกได้ว่าเป็นการต่อยอดซอฟต์พาวเวอร์ตามละครเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดลุ่มแม่น้ำโขง ไม่ว่าจะเป็นนครพนมมุกดาหารหนองคายบึงกาฬซึ่งหนึ่งในโครงการที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆในเร็วๆนี้นะคุณผู้ชมคือในช่วงเทศกาลออกพรรษา ทีมนักแสดงพนมนาคาของเรานะคะ เตรียมบุกภาคอีสานพร้อมกับกิจกรรมพิเศษทำไมต้องเป็นช่วงเทศกาลออกพรรษารู้ไหมพี่ เพราะว่าช่วงเข้าพรรษาเนี่ยค่ะ
เพราะอะไรครับ?
เรามีความเชื่อว่าองค์พญานาคเนี่ยนะคะ ทุกๆตระกูลเนี่ยท่านจะไปจำศีลค่ะ
อ๋อ
แล้วช่วงออกพรรษาเนี่ยนะ
ครับ
ก็เป็นบุญกฐินใช่ไหมทุก
ใช
อา
คนจะไปรอนำบุญที่ตัวเองเนี่ยทำเนี่ยถวายแก่องค์พญานาคแล้วขอพื
่ อ
ร
ใช่อา แล้วก็ช่วงออกพรรษามันก็จะต่อเนื่องบั้งไฟพญานาค
มครับ
ใช่
ลอยกระทงคือมันเป็นเทศกาลน้ำโขงเลย
อายาวเลยอะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นนะคะก็สามารถติดตามนะคะกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้นะคะก็จะมีทีมนักแสดงไปพบกับคุณผู้ชมรวมถึงไปตามรอยเส้นทางกันไปขอ
อะอืม
ครับ
พรกันนะคะแต่ก่อนที่จะไปถึงกิจกรรมนั้นก็อย่าลืมนะคะทุกวันจันทร์วันอังคารติดตามละครพนมนาคาด้วยนะคะช่วงนี้เข้มข้นแล้วด้วยนะคะ
ค่ะ
อืม
สองทุ่มครึ่งทางช่องวันสามสิบเอ็ดนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกิจกรรมให้กับคุณผู้ชมเรื่อยๆละกันนะคะ
ค่ะ